อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แฟนสิงห์เสียดายไหมแลมพาร์ดเผยเคยพยายามดึงฮาแลนด์ซบเชลซี แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซีย้อนความหลังโดยระบุเคยพยายามดึงตัวเออร์ลิงฮาแลนด์มาล่าตะข่ายในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเกือบ3ปีก่อน ยอมรับตนเป็นแฟนตัวยงของฮาแลนด์เลยทีเดียว แฟรงค์แลมพาร์ดรักษาการผู้จัดการทีมเชลซีเปิดเผยว่าเคยพยายามคว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าเครื่องจักรสังหารทีมชาตินอร์เวย์มาเสริมทัพตอนคุมสิงห์บลูรอบแรกช่วงระหว่างปี 2019 ถึง 2021 เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในซัมเมอร์ปี 2020 ตอนนั้นฮาแลนด์กำลังค้าแข้งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเจ้าตัวก็อยู่รับใช้ทัพเสือเหลืองมาแล้วราวๆครึ่งปีโดยทำไป 16 ประตูจาก 18 นัดในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนั้น หลังย้ายมาจากเรดบูลซาลซ์บวร์กเมื่อช่วงเดือนมกราคมปีดังกล่าว ขณะที่เชลซีตอนนั้นเลือกเซ็นสัญญากับ2สตาร์ทีมชาติเยอรมันอย่างไคฮาเวิร์ดจากเลเวอร์คูเซ่นและติโบแวร์เนอร์จากแอร์เบไลป์ซิกแทน ส่วนฮาแลนด์แม้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่เจ้าตัวก็ตัดสินใจอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปอีก2ฤดูกาลก่อนย้ายซบแมนซิตี้ต้นสังกัดปัจจุบันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้ โดยกระทุ้งไปแล้วถึง52 เม็ดจาก49 นัดรวมทุกรายการ จริงๆแล้วตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะตัดสินใจย้ายมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือผมเป็นแฟนตัวยงของเขา ผู้คนมักพูดถึงความผิดพลาดหรือเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอล แต่ไม่ว่าเขาจะย้ายมาหรือไม่ตอนนั้นผมพยายามหนักมากซึ่งก็มีเขาและผู้เล่นอีก2หรือ3คนแต่เขาคือคนที่โดดเด่นที่สุด การแข่งขันแย่งตัวเขาตอนนั้นถือว่าสูงมากเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นและผมก็คิดว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาตอนนั้นถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาถึงฝีเท้านักเตะแต่ผมไม่มีข้อมูลมากพอที่จะรู้ว่าตอนนั้นเราใกล้ได้เขามามากเพียงใด เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เชื่อว่าเกมที่จะพบกับเชลซีต่อให้เล่นในเอติฮัดสเตเดียมก็โจทย์ยากอยู่ดีเพราะหากเก็บชัยชนะสำเร็จจะการันตีแชมป์ลีกโดยปกติเกมลักษณะนี้จะตึงมือเสมอ สถานการณ์บนตารางผ่านไป 35 แมตช์แมนซิตี้นำจ่าฝูงที่ 85 แต้มมากกว่าอาร์เซนอลอันดับ 2 4 คะแนนโดยแชมป์เก่าแข่งน้อยกว่า 1 นัด เงื่อนไขการเป็นแชมป์สุดสัปดาห์นี้คือแช่งให้อาร์เซนอลออกไปเยือนฟอเรสต์ในวันเสาร์และแพ้และพวกเขาก็จะครองเบอร์ 1 ของลีก 3 ปีติดต่อกันแบบไม่ต้องลงสนาม แต่กรณีทีมของอาร์เตต้าเก็บชัยชนะได้ที่ซิตี้กราวด์แมนซิตี้ต้องออกแรงเอาชนะเชลซีผลใดก็ได้จะทำให้แต้มขาดลอย การกุมชะตาตัวเองแม้จะเป็นเรื่องที่ดีแต่เป๊ปเตรียมใจมาแล้วว่าคงไม่ง่ายยิ่งเหนือจากแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ด้วย เราพอใจที่ตัวเองผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงได้ แต่ก็ยังไม่หยุดทำงานแค่นั้น เพราะจากนี้จะเป็นเรื่องยากเพื่อให้จบธุระ ยกตัวอย่างนักเทนนิสที่ต้องรักษาเกมเสิร์ฟเพื่อชนะแกรนด์สแลม รายการวิมเบิลดัน พวกเขารู้ว่าหินที่สุด เกมวันอาทิตย์เรากุมชะตาตัวเองในมือเพื่อชนะในการลงเล่นรายการที่สำคัญที่สุด พรีเมียร์ลีกอังกฤษคือเรื่องสำคัญลำดับแรก เพราะต้องหวดต่อเนื่อง 11 เดือนทุกสัปดาห์ พวกเราโชคดีที่โอกาสปิดจ็อบในฐานะทีมเหย้าร่วมกับแฟนบอลก็ต้องเอาให้ได้ เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตของแมนซิตี้สโมสรแกร่งแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับ เป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นวิดีโอเกมมากๆ แต่ขอไม่เปิดเผยเกี่ยวกับเกมที่เล่น เพราะรู้สึกอายหากทุกๆคนรู้ว่าตนเล่นเกมอะไร หัวหอกชาวนอร์เวย์โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ กดไปแล้ว 52 ประตูจากการเล่นให้กับแมนซิตี้ทุกรายการในฤดูกาลนี้ มีเคล็ดลับหลายอย่างที่ทำให้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ไม่ว่าจะเป็นแผนการนอน เสื้อผ้าที่ใช้ในการนอน อุปกรณ์ต่างๆที่เหมาะกับการพักผ่อน ผลงานของฮาแลนด์ช่วยให้แมนซิตี้มีลุ้นทริปเปิลแชมป์ได้แก่พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่กระนั้นฮาแลนด์วัย 22 ก็มีมุมน่ารักเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป โดยเฉพาะเรื่องการเล่น เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่นิยมชมชอบการเล่นเกม แต่ขอสงวนไม่เปิดเผยว่าเล่นเกมอะไร วันพรุ่งนี้ผมจะตื่นมาและคิดเกี่ยวกับการได้ 3 คะแนน ผมไม่สามารถคิดเรื่องการทำสถิติหรือเรื่องอื่นๆ ซึ่งมันจะทำให้ผมแทบบ้า ผมจะกลับบ้านไปเล่นวิดีโอเกม กินอาหารบางอย่างและนอน ผมไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าผมเล่นเกมอะไร มันเป็นอะไรที่น่าอายมากๆ นายใหญ่แป๊แชร์ตอบชัด ประเด็นเตรียมดึงกลางรุกแมนซิตี้ร่วมก๊วนในซัมเมอร์นี้คริสตอฟ กอติเย่นายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงตอบกับสื่อเกี่ยวกับประเด็นดึงเบร์นาร์โด ซิลวากองกลางตัวรุกของแมนซิตี้มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้กองกลางทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาและแปแชร์ อย่างไรก็ตามเบร์นาร์โดยืนยัน เขาต้องการโฟกัสกับภารกิจไล่ล่าทริปเปิลแชมป์ของสโมสรก่อน จากนั้นค่อยว่ากันอีกที เมื่อถูกถามเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงกับเบร์นาร์โด เกาติเย่ตอบกลับมาว่า เขาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ผมค้นพบเมื่อเขาย้ายมาค้าแข้งให้กับโมนาโก ซึ่งหลุยส์คัมโปส ผอ.เทคนิคของโมนาโกในเวลานั้นเป็นคนเลือกเขา ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจ แต่ผมขอย้ำอีกครั้ง ตอนนี้เขาเป็นนักเตะของแมนซิตี้ แมนซิตี้พร้อมปล่อยกองหลังส่วนเกิน เปิดทางสตาร์คนใหม่มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า เดอะไทม์สื่อชื่อดังอังกฤษรายงานว่าแมนซิตี้จะไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมของอเมริกาบ็อกในซัมเมอร์นี้ แต่มีแผนในการคว้ายอสโก กวาดิโอนจากไอเบเรซิกเข้ามาแทน หากปากหลังชาวสเปนเลือกจะแยกทางกับสโมสร เซนเตอร์แบ็กวัย 28 หลุดโผจากการเป็นตัวหลักในทีมของเป๊ปโดยได้โอกาสลงสนามไปเพียง 10 เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ นั่นอาจทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าว ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน และอาจตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดทันทีในซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสในการลงสนาม อย่างไรก็ตามแมนซิตี้เองก็เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้ว หากลาป็อกเลือกย้ายสโมสร โดยเล็งไปที่ยอสโก กวาดิโอนปะกันหลังโคแอดของแอร์เบไลป์ซิกนั่นเอง กวาดิโอนลงสนามให้กับต้นสังกัดไป 40 เกมในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวเพิ่งได้รับสัญญาใหม่ ซึ่งเซ็นยาวไปจนถึงปี 2027 ล่าสุดทรานสเฟอร์มาร์เก็ต เว็บไซต์ด้านการซื้อขายฟุตบอลชื่อดัง ตีราคาแข้งรายนี้ไว้สูงถึง 75 ล้านยูโรเลยทีเดียว บอสแมนยูยอมรับยังไม่ขอทาบรัศมีแมนซิตี้ณเวลานี้ เอริกเทนฮากยอมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเพียงเป้าหมายในการทำอันดับท็อป 4 เพื่อคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อนเท่านั้น หลังจากที่ถูกยกเปรียบเทียบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เรือใบสีฟ้ากำลังมีลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ หลังจากที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศในแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ จากการเปิดบ้านไล่ถล่มเรอัลมาดริด 4-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ในขณะที่รอบชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรออยู่ รวมทั้งขออีกเพียง 3 คะแนนก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้ทำให้การแถลงข่าวก่อนเกมที่จะออกไปเยือนบอร์นมัธในสุดสัปดาห์ เทนฮากถูกนักข่าวถาม เกี่ยวกับการถูกไล่ตามมาตรฐานของคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบประเด็นนี้ว่า เมื่อครั้งที่ผมเห็นโปรเจกต์ของแมนยูไนเต็ดสิ่งสำคัญเป็นอันดับแรกก็คือ การผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ ผมไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้มันคือมาตรฐานของเรา ผมมองไปที่เกมต่อไปมากกว่า กับบอร์นมัธเราต้องการชัยชนะเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก เราจะโฟกัสที่เกมนี้ ในเกมที่กำลังจะมาถึง เกมแรกคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เอริกเทนฮากกล่าว โทมัส ทูเคิลกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกเปิดเผยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของโชกานเซโลฟูลแบ็กโปรตุเกสที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นยืมกานเซโลมาใช้งานในตลาดหน้าหนาวเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา และมีข่าวว่าจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดถาวรในราคา 70 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามทูเคิลยืนยันว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกองหลังทีมชาติโปรตุเกส แต่ก็ยืนยันว่าชื่นชอบในตัวนักเตะมาก เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวกับข้อตกลง จะต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ อย่างไรก็ตามผมรักเขานะ ผมคิดว่าเขารู้สึกสบายที่นี่ คุณภาพและความมุ่งมั่นอยากซ้อมของเขาไม่เหมือนใคร เขายังมีพื้นที่ในการเป็นส่วนหนึ่งของทีม และทุ่มเททักษะความสามารถเพื่อทีม ผมรู้สึกว่าเขามีความสุขจริงๆ หากกาเซโลไม่ได้เซ็นถาวรกับบาเยิร์นก็มีโอกาสสูงที่จะถูกแมนซิตี้ปล่อยขาดในช่วงซัมเมอร์ โดยมีอาร์เซนอลที่ความสนใจ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกระตุ้นให้ทีมยังมีความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ความหวังจะลิบหลี่ก็ตาม อาร์เซนอลพ่ายยับคาบ้านต่อไบรตันในเกมนัดล่าสุดทำให้แมนซิตี้ที่นำหน้าอยู่ 4 คะแนนจะคว้าแชมป์ทันทีหากชนะในนัดต่อไปที่จะเล่นในบ้านเจอกับเชลซีวันอาทิตย์นี้ อาร์เตต้ากล่าวว่าเรายังยืนอยู่ที่นี่กับอีก 2 เกมสุดท้ายเรายังสามารถเป็นแชมป์ได้ในการต่อสู้กับทีมที่อาจเรียกได้ว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก วันนี้เรายังมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกคุณต้องลุยเพื่อสิ่งนั้นลืมเส้นทางอื่นไปเลยเพราะนั่นจะทำให้คุณไปไหนก็ได้ มีแต่เพียงสถานที่แย่ๆ เรายังอยู่ที่นี่เราจะไม่ทำให้มันจบลงอย่างแน่นอน เราแสดงให้เห็นแล้วในฤดูกาลนี้